วันแรกที่เราลืมตาดูโลก หนูรู้ไหมลูกว่ามันเป็นวันที่แม่แทบจะหลับตาลาโลก มันเจ็บปวดมากที่สุด ไม่มีวันไหน ที่มันจะเจ็บปวด เท่ากับวันที่เราลืมตาดูโลกแล้ว วันนั้นมันเจ็บปวดเหลือเกินสำหรับคนเป็นแม่ แต่สิ่งที่มันแลกกับความเจ็บปวด มันคุ้มค่านะลูก เขาได้ลูกชายที่แสนจะน่ารัก อุ้มไว้ไม่ห่างไปไหนเลย คอยเอานิ้วเขี่ยปากให้เราดูดนม อย่างที่เราสะดุ้งร้อง ไม่ว่าจะดึกสักแค่ไหน แม่ก็ต้องลุกขึ้นมาดู ตัวอะไรจะกัดลูกไหม จะเปื้อนผ้าอ้อมหรือเปล่า ยามที่เราไม่สบายร้องไห้ไม่หยุด หัวใจของแม่แทบจะสลาย จนต้องร้องไห้ตามเรา สงสารลูก เป็นห่วงลูก อุ้มเราพาเราไปหาหมอ ไปขอร้องให้คุณหมอช่วยรักษาลูกด้วย นี่แหละความรักของแม่ แม้ยามที่เราโตขึ้น ชีวิตของแม่ ไม่ได้หยุดที่จะสบายเลย ลำบากตลอดเลย ต้องตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า หอบสังขารห่อข้าวไปแล้วไปทำงาน บางครั้งต้องยอมไปเป็นขี้ข้าให้เขาใช้งาน ไปยืนกลางนากลางไร่กลางสวน ตากแดดทำงานเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยแทบขาดใจ แต่ไม่เคยบอกให้ลูกได้รับรู้เลย เงินที่หามาได้ทุกบาททุกสตางค์ เอามาเลี้ยงลูก เอามาดูแลครอบครัว แม้บางครั้งแม่อยากจะซื้อของที่อยากได้ อยากจะกินอะไรสักอย่างควักเงินออกมา ก็ต้องคิดแล้ว อันนี้เป็นของลูกนะ ค่านมลูก ค่าเล่าเรียนลูก ไม่กล้าใช้เงินหรอก เก็บเอาไว้เหมือนเดิม บางครั้งเจ็บป่วยไม่สบาย ก็ยังไม่กล้าที่จะไปโรงพยาบาล กลัวแต่จะหมดเงินเยอะ บางครั้งบางทีไปทำงานไกลแสนไกลเหลือเกิน เขาไม่ได้ไปเล่นหรอก เขาไปทำงาน คิดถึงลูกใจแทบขาด ในวันที่ต้องจากโลกไป แต่ก็ทำยังไงได้เนาะ มันทำงาน ลูกจะรู้ไหมว่า แม่ทำเพื่อเราขนาดนี้ แต่บางคน ยังมองว่าแม่ไม่ดีเลย ตอนเล็กๆแม่ประคอง แม่สอนให้เราหัดเดิน แต่ยามที่เราโตขึ้น ลูกบางคนไม่กล้าเดินกับแม่นะ อายแม่ตัวเอง อายที่แม่ไม่สวย อายที่แม่ไม่รวย แต่สำหรับแม่คนนี้ ไม่เคยอาย ที่มีลูกคนนี้เลยนะ นาคลองทบทวนดูดีๆนะครับ หลับตาลงสิลูก แล้วคิดตาม กี่ครั้งแล้วลูก กี่ครั้งแล้วที่เราดื้อ กี่ครั้งแล้ว ที่แม่บอกแล้วเราไม่ฟัง เราเถียงใช่ไหมลูก เถียงที่จะเอาชนะใช่ไหม ทำประชดประชันใส่แม่ใช่ไหม เวลาที่เราไม่พอใจ เราตะคอกใส่ เราหนีออกจากบ้าน ทำให้คุณแม่ต้องเป็นห่วง เคยคิดถึงหัวอกของคุณแม่บ้างไหมลูก เวลาที่คุณแม่ ทำอะไรให้เราไม่พอใจ คุณแม่รู้สึกผิด รู้สึกสำนึก รู้สึกขอโทษเราตลอดเวลา แต่เวลาที่เราทำผิดกับคุณแม่ เราเคยขอโทษท่านบ้างไหมลูก หรือว่าคนอย่างเรา ทำอะไรไม่เคยผิดเลย คุณแม่คุณพ่อ ทำอะไรผิดไปหมด ถ้าคุณแม่ทำผิด ทำให้ลูกเสียใจ แม่ขอโทษนะลูก ขอโทษจริงๆลูกเอ๋ยน่าสงสารหัวอกของคนเป็นแม่ ที่ถูกลูกกระทำย่ำยี แปลกเนาะบางคนพูดกับแขกกับแฟน นั้นแสนหวาน พูดกับพ่อกับแม่นั้นกระทันกระแทก พูดกับแขกกับแฟนนั้นแสนหวาน พ่อแม่เตือนทำเบือนหน้า ด่าประจาน หาว่าท่าน ยุ่งกวนเรื่องส่วนตัว แม่ลำบากอย่างไร ไม่เคยบ่น ขอให้ตนได้โดดเด่น เช่นเจ้าสัว แม่ส่งเงินให้ศึกษา หาใส่ตัว ลูกเมามัวเอาไปใช้ ในคลับบาร์ ลูกได้ลิ้มชิมลอง ของเลิศรส แม่อดอดอยากอยาก ทุกข์หนักหนา ลูกอยู่ตามสีแสง แหล่งงามตา แม่อยู่นา ทุกเช้าค่ำ ย่ำพรวนดิน ทุกๆวันแม่เฝ้าคอย ละห้อยหา หวังให้ลูก นำปริญญามาให้เห็น แต่สุดท้ายชีวิตแม่ เหมือนมีเวร สิ่งที่เห็น คือหนทาง ลูกมืดมน ลูกจ๋า เห็นหลายคนแล้ว ถึงงานวันเกิดจัดงานยิ่งใหญ่ เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงทุกคน แต่กลับทิ้งให้คนแก่ นั่งหงอยเหงาอยู่ที่บ้าน จนคุณแม่ท่านหนึ่ง อดที่จะคิดถึงลูกไม่ได้ รู้แล้ววันนี้วันเกิดลูก หอบข้าวหอบของจากต่างจังหวัด มาหาลูกในเมืองหลวง เห็นบ้านลูกใหญ่โต ไม่กล้าเข้าไปหรอก ได้แต่วางของ นั่งอยู่ข้างหน้าบ้าน จึงมีคนเขาประพันธ์บทกลอนเอาไว้ งานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้น เร่งวันตายณมุมหนึ่งซึ่งเหงา น่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆเฝ้าหงอยและคอยหาย โอ้วันนั้นเป็นวัน อันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้าย วันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่ มิได้บ่น กว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่จนเจียนขาดใจ ในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลอง กันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงละเลงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ลูกจ๋าอีกนานแค่ไหน เราจะตอบแทนท่าน อีกนานแค่ไหนเราจะสำนึก ในบุญคุณที่ท่านมีต่อเรามากเสียเหลือเกิน ชีวิตของแม่ก็ไม่ต่างอะไรจากไม้ใกล้ฝั่ง รอแต่น้ำมันซัดตลิ่งพัง ไม้นั้นก็คงถูกน้ำซัดไป ชีวิตข ของแม่ ไม่ต่างอะไรจากเทียนแท่งน้อยๆส่องแสงสว่าง ให้กับลูกแต่ตัวเทียนมันร้อนเหลือเกิน มันถูกไฟหลอมละลายลงไปทุกที วันใดที่เทียนมอดดับไปคงไม่มีแล้วคำว่าแม่ อีกนานแค่ไหนเราจะทำเพื่อท่านบ้าง หรือต้องรอให้มันสายเกินไปอย่างนั้นหรอกหรือ ความหวังของพ่อกับแม่ มิได้ต้องการอะไรเลย แค่อาจจะมีความหวังเล็กๆน้อยๆ เสาร์อาทิตย์หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวแม่ล่วงลับดับชีวา หวังลูกช่วยปิดตา เวลาตาย อย่ารอให้มันสายเกินไปนะลูก บางคนรอให้ล้มหายตายจาก ซื้อข้าวของไปกองเต็มไว้ข้างโลงศพ วันนั้นมันคงไม่มีความหมายอะไรแล้ว ลูกคนใดกระทำกรรมแก่แม่ สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศี ลูกด่าพ่อตีแม่ ลูกการี ลูกไม่ดีทำแม่ช้ำ น้ำตาริน น้ำตาแม่รินไหลเพราะลูกร้าย น้ำตาแม่เป็นสายเพราะลูกหมิ่น น้ำตาแม่หลั่งลง รถแผ่นดิน เมื่อได้ยินลูกเสเพล เนรคุณ วันนี้อยากถามพ่อนาคนะลูกประนมมือขึ้นมาสิลูก ตั้งแต่เล็กจำความได้จนมาถึงทุกวันนี้ อยากถามนาคเหลือเกินว่า เราเคย มีการพลั้งเผลอ เคยทำให้คุณแม่เสียใจ เคยเผลอตะคอกใส่คุณแม่เคยบ้างไหมลูก
เคยครับ
สิ่งที่เราทำไป คิดว่าคุณแม่จะเสียใจไหมครับ
เสียใจครับ
เสียใจเนาะ วันนี้คุณแม่ทำเพื่อเราเต็มที่แล้ว บางครั้งคุณแม่คนนี้คุณพ่อคนนี้ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนพ่อแม่คนอื่นเขา ให้อภัยได้ไหมลูก
ได้ครับ
ภูมิใจไหมลูกที่เกิดเป็นลูกของแม่ของพ่อ
ภูมิใจครับ
พรุ่งนี้เราจะบวชแล้วไม่อยากให้มีอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจของเรา สิ่งที่เราเคยทำมา เคยทำไม่ดีเคยทำให้คุณแม่คุณพ่อเสียใจ เคลียร์มันนะลูก มีอะไรอยากจะบอกอยากจะขอโทษ บอกไปเลยแสดงความเป็นลูกผู้ชาย เพื่อให้การบวชของเรา มันบริสุทธิ์มากที่สุด อยากจะบอกอะไรพ่อกับแม่ใช้โอกาสนี้บอกเลยครับ
แม่รักแม่
ลุกขึ้นก่อนคุณแม่หน่อยสิครับ กราบคุณแม่อีกสักครั้งสิลูกนั่นแหละครับผม เดี๋ยวอยากให้นางกราบสวยๆนะลูกกราบสวยนั่งคุกเข่าสิลูกนั่งคุกเข่าเลย กราบครั้งนี้เพื่อขอโทษ กราบเพื่อขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกขยับมาใกล้ๆแล้วกราบลงที่ตักของคุณแม่ กราบสวยๆครับ นั่นแหละลูก แล้วลุกขึ้นมากอดคุณแม่อีกสักครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากขอบคุณที่ทำให้ลูกมีวันนี้นะครับ ไปกราบคุณยายบ้างลูก กอดคุณยายหน่อยครับ มีใครอีกไหมที่เราอยากกราบ ฮะ
ยัง
คุณย่าก่อนก็ได้ครับเดี๋ยว หลวงพ่อทีหลังเลย มาให้หลานได้กราบหน่อยครับ เข้าไปใกล้ๆแล้วกราบที่ตักเลยครับ ไม่ว่าหลานจะทำอะไรผิดย่าก็รักเหลือเกินเนาะ ประนมมือไว้ก่อนลูก เดี๋ยวฟังความรู้สึกของคุณแม่ บางครั้งเราโตแล้วนะโตมากอายุ23แล้วแต่ทำไมคุณแม่ยังเป็นห่วง บางครั้งก็ยังดุยังว่าเรา ยังตะคอกใส่เรายังทำให้เรารู้สึกโกรธ เพราะอะไรครับคุณแม่ทำไม ยังเป็นห่วงเขาทั้งที่เขาโตแล้ว
ความคิดยังไม่มีแล้วก็โตเต็มตัวค่ะ แต่ว่ามันจิตใจยังไม่โต ก็เลยเป็นห่วง ห่วงทุกอย่าง
ถึงบางครั้งก็ทำผิดมาแต่ก็ไม่เคยโกรธ
เพียงไม่เคลียร์รถลงข้างล่างไปจอดข้างล่างเลย
ความรักลูก
ตีมันมาแล้วบอกให้จอดเคลียร์รถออก
ให้ลูกไป แต่น้อยใจบ้าง ที่ลูกว่าแม่ แต่แม่ก็ไม่เคยโทษลูกเลย
พรุ่งนี้จะบวชแล้วอยากจะบอกอะไรลูกครับความรู้สึกในใจ
อยากให้ลูก ตั้งใจบวช แล้วก็ทำความดี อย่าผิดศีลธรรม แม่รักลูกนะ
ได้ยินแล้วนะลูกนะ ลูกเข้าไปหาคุณพ่อไปหาหลวงพ่อ คุณแม่ขยับมาตรงนี้ครับผม ประนมมือขึ้น เป็นไงรักคุณพ่อไหมครับ
รักครับ
รักเนาะได้เคยคุยกับท่านบ้างไหม
คุยครับ
คุยตลอดเนาะ แต่คุณพ่อจะบวชแล้วก็คุณพ่อก็รักลูกมากๆที่ผ่านมาคุณพ่อก็ทำงานหนักไหม ทำงานหนักมาตลอด ไม่เคยบ่นไหม เคยได้ยินฟัง คุณพ่อเคยบ่นไหมว่าเหนื่อยเหลือเกินลูกเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ วันนี้อยากจะบอกอะไรคุณพ่อเดี๋ยวนาคค่อยๆคิดนะลูกนะ ค่อยๆคิดว่า เดี๋ยวให้นาคได้ บอกความในใจที่มีต่อคุณพ่อหน่อยครับ
พ่อ อะไรที่ผ่านมาที่ผมทำไม่ดีผมขอโทษ ผมรักพ่อนะ
ลูกกราบลงที่ตักของคุณพ่อหน่อยกราบลงที่เท้าเลยลูกกราบลงที่เท้า3 ทีเลยครับ กราบลงที่เท้าเลยนั่นแหละลูก นั่นแหละครับผม นั่นแหละ เดี๋ยวให้คุณพ่อให้โอวาทลูกชายสักนิดหนึ่ง อยากจะบอกอะไรลูกอยากจะสอนอะไรลูกเชิญครับ
เมื่อบวชแล้วก็ต้องตั้งใจเราเรียนบวชให้ดีทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้